เปลี่ยนอีกแล้วเพราะว่าจะได้ตังค์แล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ วันนี้เรามาอยู่ โรงงาน เอ็น พี เครื่องช่างนะครับ เนี่ย รถประจำตำแหน่งของเราที่จะไปไกลๆ ตอนนี้เรากำลังล้อมต้น เขาเรียกต้นอะไรวะ รู้จักต้นนี้ไหมต้นอะไร อ๋อต้นติ้ว เออ รู้จักแต่ภาษาเขมรภาษาไทยเนี่ยลืมหมดเลย เสียบอมกำลัง ล้วง รับรองว่า รอดแน่นอนต้นติ้วนี่ก็ ใหญ่อยู่นะ ปั่นขาก่อนติดขา โอ้ โอ้ ยังไม่มีเวลาได้ล้างเลย ทำแต่งานอย่างเดียวเลย อันนู้นเลย ส่วนด้านข้างนี่ ต้องใช้คนช่วยนะ เพราะว่ารถมันลอดไม่ได้เพราะว่าเจอ พื้นปูน โอ้กว่าจะได้ใหญ่ขนาดนี้นี่ มันก็นานพอสมควรนะ โอ้อันท่า เจ็บเจ็บ น้ำทะลัก สะบัดวาวสั้น สะบัดวาวสั้นซื้อแบก นี่ ปลาวิ่งแถวนี้เองนึกว่าวิ่งข้าง เรา พักท่อไว้ก่อน จบตรงนี้ก่อนเลย ค่อยๆเซะด้วย ใช่ ไอ้กระบัดสัน ไอ้กระบัดสัน เออไอ้ไอ้บอสดู
เราจอมเลย
เออเวรุษ เราควรเลยไง นี่ แอบควรพอดีเลย <laughs> แต่ดินนี้ ได้อยู่ไม่แตก เฮ็ดได้แบบเบก อืม อัด อืม บอลเนี่ย เดี๋ยวคอยดูตอน ขุดเสร็จนะครับ อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ เรากำลังขุดโอบ ล้อมต้นก่อน ขุดรอบๆต้น เราล้อมต้นติ้วนะ เจอประปาอยู่กลางต้นพอดีเลย น่าจะปลูกทีหลังเดินประปา ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับป๊ายันแม็คโคด่วนครับสวัสดีครับ